ห้าเออครับ
ห้าเออครับ
ครูดาวโรงพยาบาลครูดาว คุก
ไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาครับ
โอเคเล่นในระบบนะครับ
ได้ครับเล่นในระบบ
ครับผมใช่ครับ
โอเคเหตุผลการทะเลาะวิวาทครับ
เรื่องคำพูดครับ
เดิมพันครับ
เดิมพันเท่าไหร่ครับ
3 ล้านครับ
รวมไหนนะ สภาใช่ไหม
กติกาครับ
ห้าเออครับ
ห้าเออครับ
รวมไหนอะ
ครูดาวโรงพยาบาลครูดาว คุก
ไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาครับ
มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเขาบอก
ครูดาวคนอื่นมัน
ครูดาวคนอื่นเอาเหมือนเดิมไงใช่ไหมครับ
เอาแค่ครูดาวคนอื่นอย่างเดียวครับ
ใช่
ก็คือไม่เอาครูดาวคุก
ใช่ครับออกคุกมาไม่เอาแล้วครับ
เล่นกี่วันครับ
2 วันครับ
ถ้า2 วันนี้มันจบ
ถ้าจบก่อนก็
จบวันไหนครับคุณสมร
จบวันที่25 5 ทุ่ม 59ครับ
วันที่25 5 59ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
อันนี้จะเริ่มวันนี้เลยถูกไหมคะจะได้ทำครูดาว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่ลาก้อนทำครูดาวแยกกันคู่นี้ให้หน่อยสิ
24 24ครับเล่นปกติเลยครับ
ได้ครับได้ครับ
เขาเล่น2 วัน
กิ๊กถ้าเตรียมของให้คุณแตงไปเลยได้ไหม
ขาดแค่อันเจล
งั้นเดี๋ยวลินจะแทงแล้วก็เอาไปเลยนะ
3 ล้าน
3 ล้าน
แทงไปเลยแทงไปเลยแทงไปเลยผมมีข้าวอยู่
นันโฟนันโฟ
แต่แกไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมันเขามันก็เสียอยู่แล้ว
อยู่
มันแค่แบบเสียใจเฉยๆอะ ไม่ต้องเอา
ไปจุดรวมไป ตรงไหนบอกแล้วก็ให้พี่ฟอร์ดตามมา
สั่งจุดเลยซอยสั่งสิลูก
ถ้าพี่ทำเสร็จแล้วพี่ประกาศ cooldown ให้เขาเลย
เจ๊พูดใช่ไหมผมไม่ได้ยินเลยนะเมื่อกี้
ผมไม่ได้ยินใครพูดสักคนเลยเงียบกิ๊บ
ยังครับทำประกาศให้อยู่
นี่เราไม่ต้องลงเลยปะ
เสร็จยัง เดี๋ยวไอ้วัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประกาศอีกทีก็ได้ครับแต่พอประกาศแยกกันก็ไปก่อนได้เลย10 นาที
ยังไงนะครับขออีกรอบครับ ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเจ๊เลยอ่ะ
อ่ะใช่หรอ
ขอใกล้ๆเลยได้ไหม
เฮ้ยนี่คือตะโกนแล้วเนาะ
มันต้องตะโกน OC ป่ะครับเจ๊
เฮ้ย
โอเคสวย
คือเดี๋ยววันจบอ่ะเดี๋ยวนับให้อีกทีครับแล้วเดี๋ยวแยกกันก่อนเดี๋ยวดูในเอ้ยวันจบเขาว่าจะวันที่5ถูกไหมที่หนูคิดอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ25ตอน 3 ทุ่ม 31
โอเคตามนั้นครับผม
ถ้าเกิดว่าวันจบขอเป็น25ตอนเที่ยงคืนเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
มันได้ไหม
เป็นนั่นแหละตอนเที่ยงคืนนะครับ
อ๋อมันจะได้เต็มวันนะเนาะ
ใช่
สักไอ้ 5 ทุ่มครึ่งไหมจะได้มาคุย
ได้ครับได้
โอเคครับผม
มันก็จะจบวันที่25ตอน 5 ทุ่ม 30นะครับ
คุยหลังรีดีกว่าเฮียคุยหลังรีดีกว่า
ได้ครับตามนั้นเลยครับ ครึ่งแหละมันครึ่งมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วถ้ามันเกินจากนั้น
เวลาอุ้มเวลาอุ้มมัน 5 ทุ่ม
ครับผมประกาศคนเราเรียบร้อยครับก็ ประกาศนี้ตามหลังให้นะผม
ครับผม
ขั้นต่ำของแต่ละแก๊งก็คือ จะวางไว้ไหมครับไม่ต้องวางเนาะ
ไม่มีขั้นต่ำเหมือนเดิมก็ได้ครับไม่มีขั้นต่ำ
โอเคโอเคเจน
ถือว่าแบบมันเล่นเต็มที่แล้วครับใช่ไหม
ครับผมครับผมใช่ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
เต็มที่ครับเฮียยง
ครับเต็มที่ครับเหมือนกัน
ครับผม